1 2 3ครับคุณโก้ครับลูกเกมวันนี้ครับ
ครับ ก็ครับก็โอเคถามว่ามันเป็นเกมเกมหนึ่งที่เราคาดหวังว่าเกมจะออกมาดีใน ทั้งคู่แหละครับนะครับเพราะว่าทางโค้ชตู้เองผมก็คุยกันอยู่นะครับคือมันเป็นเกมที่ต้องมาตัดต้องมาเจอกัน นะครับวันนี้ผมว่ารูปเกมคงไม่พูดถึงแต่ผมมองว่าสมาธิเด็กวันนี้คือ 100% นะครับ 100% กับเกมที่บอกไปนะครับกับวิธีการเพราะฉะนั้นผมมองว่าตั้งแต่ครึ่งแรกมาครึ่งหลังถึงแม้บางจังหวะเราโดนกดนะครับแต่ก็คือกลับมาได้ครับเพราะฉะนั้นรูปเกมก็คือมันก็ออกมาสูสีแล้วจะไม่พูดถึงส่วนนั้นนะครับมองว่าเราต้องการสมาธิเด็กแบบนี้ฮะสมาธิแล้วความทุ่มเทครับ
ฝากถึงแฟนคลับลำพูนหน่อยครับ
ก็อย่างที่ผมพูดประจำแหละครับถามว่าจริงๆมันสถานการณ์ทุกอย่างมันยังไม่สิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยช่วงเลี้ยวสุดท้ายโค้งสุดท้ายตรงเนี้ยผมมองว่ากำลังใจจากแฟนคลับนะครับที่ผมเคยพูดว่ามากันเยอะๆนะครับมาเชียร์เยอะมันจะช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่า ใครตอนนี้ที่สามารถทำทุกอย่างให้มันพร้อมที่สุดนะครับทุกทางไม่ว่าผู้บริหารสตาฟโค้ชนักกีฬากองเชียร์ที่มัน firm สุดตรงนี้ผมว่าทีมนั้นก้าวไปได้ยังไงก็ฝากมาให้มันสิ้นสุดแล้วกันนะมีลุ้นยาวๆแน่ครับอยู่ครับ